พ่อนะคะก่อนหน้านี้ก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ คุณพ่อก็ อยู่ใน ไอ ซี ยู หลายวันมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นเนยก็ตกใจมากว่าแบบ ในชีวิตคุณพ่อไม่เคยป่วยหนักถึงขั้นแบบเข้า ไอ ซี ยู เลย แล้วก็แบบคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าแบบการที่ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย คุณพ่อจะกลับมายากมาก เพราะว่าคุณพ่อแก่แล้วอะไรเงี้ยเนยก็แบบ
นี่ยังไม่แก่
เสียใจมากตอนนั้น ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าคนอายุมากอะพอเวลาติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋อ
<laughs> พ่อยังไม่แก่พ่อ <laughs> ปกติติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยพ่อมันอันตรายมาก
อืม
โอกาสรอดนี่คือน้อยมาก เขาบอกแบบนั้นแบบนี้เนยก็แบบ
จ้ะ
ตอนนั้นเนยก็แบบร้องไห้อย่างเดียวเลยแบบว่ากลัวที่จะเสียพ่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอได้มารักษาที่เกษมราษฎร์เนี่ยต้องบอกว่าทางโรงพยาบาลเก่งมากๆเลยนะคะ คุณพ่อ
เก่งมากเก่งมาก
มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่มาอยู่วันแรกเนี่ยคุณพ่อมีไข้แล้วก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดคุณพ่อยังไม่รู้เรื่องจำอะไรไม่ได้เลย พูดคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ที่ไหน บางทีพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้ว่าลูกสาวชื่ออะไร <laughs> บางทีพ่อก็บอกว่าพ่อจำหนูได้ คือตอนนั้นอาการแบบบอกเลยว่าแบบว่าเหมือนพ่อกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็ อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่อะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อยังแบบว่าร่างกายยังไม่ไม่ไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทุกอย่างยังไม่สามารถแบบว่า พ่อยังไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ ตอนนั้น นายก็เป็นกังวลมากแต่ว่าด้วยพอมาอยู่ที่ที่นี่นะคุณหมอเก่งมากๆเลยพ่อ คุณหมอทำให้พ่อกลับมาเหมือนเดิมได้ แล้วก็อาการติดเชื้อในกระแสเลือดก็ไม่มีแล้วด้วย เย้แล้ววันนี้คุณพ่อก็ได้กลับบ้าน ดีใจมากๆเลย คุณหมอที่นี่เก่งมากๆ ก็อยากขอบคุณโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ ขอบคุณพี่ๆ คุณหมอพยาบาลทุกคนนะคะ ที่ดูแลพ่ออย่างดีที่สุด พ่อกลับมาแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเป็นหนุ่มขึ้นอีกครั้งแถมพ่อยังเริ่มเดินได้ด้วยก่อนหน้านี้คุณพ่อขยับเดินไม่ได้เลย
เหรอ
ใช่
ไปทำไงเลย
ตอนนี้ตอนนี้เดินได้แล้วนะพ่อเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ไปแนวเลย
ไปแนวเลยนะโอ้แข็งแรงเลยค่ะ
ไปแนว
ดีใจมากๆเลยค่ะ